โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
วันนี้อยู่ชัยนาทนะครับ วันนี้ไปดูของที่กรุงเทพมาแล้ว แต่
แล้ว
แต่ดีลนั้นยังไม่ได้จบนะครับ
ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าจ้า
ไม่ได้จบ
มา
ก็มาถึงชัยนาทแล้วจะกลับบ้านมือเปล่าแล้ว แต่มีดีลพิเศษนะครับ วันนี้เดี๋ยวมีดีลอีกดีลหนึ่งนะครับ เราต้องไปอาจจะไปต่อนะครับ วันนี้เราจะยาวหน่อยตอนนี้ก็
กี่โมงแล้ววะ
เกือบสามทุ่มแล้วนะครับ แต่จะมีดีลด่วนเลยดีลนี้อาจจะ
อุ้ย
สั่งปิดไปแล้วนะครับ
จริงเหรอ
ผมสั่งปิดไปแล้วเดี๋ยวไปดูของว่าจำนวนตามนั้นไหมหรืออะไรตามนั้นไหมพอดีเขาส่งมาด่วนมาก
โอ้โห
แล้วเขาต้องการปิดด่วนนะครับ
ไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลเท่าไหร่ จากนี้ประมาณห้าสิบโล
โอเค
นะครับเดี๋ยวจะตามไปดู
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยคืนนี้นะทุกคนนะคะโอเคจ้า
ได้ครับยาวไป ไป
ไปขายได้หลายบ้าน
นี่นะครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ
อันนี้น็อตอะไรเนี่ยน็อตล้อ
นี่ก็มาดูอะไหล่กันเลยนะครับนี่
ล้อ
หัวเกียร์อยู่ไหน
ก็เป็น
ปลา
อืม
พวกอะไหล่รถยนต์นะครับนี่สต็อกเขาเยอะเหมือนกัน
อันนี้คืออะไร
นี่พวกมันเป็นผ้าบัฟพวก
นะเนี่ย นี่พวกปลอกแขนอีโม่งนะครับพวกนี้ครับ
ผ้าบับ
ถ้าพี่มีช่องขายอะไรโอ้โหพี่
แล้วก็อะไรมากมายเลย เยอะมากเลย
นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อย
นี่ปากกาเขียน้ยางนะครับนี่ครอบน็อตนะครับ
โอ ครอบน็อต
ครอบน็อตงานที่เราขายอยู่แล้วนะครับครอบน็อตพวกทองไทเทอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรเอ่ย เอามาเลยไก่ทำมาดูได้มาดูได้
นะครับ
อันนี้ไก่ดูลองนี้ให้พี่หน่อยดิลองพวกนี้คืออะไร
สติกเกอร์ขอบล้อนะครับ
มันเป็น
นี่แล้วก็อะไรวะเนี่ย แกะดูดิ
รถยนต์
อันนี้น็อตจุบล้อรถยนต์
นี่นะครับเจไฟให้ไฟไฟแกะนะครับ
ใช่หรือเปล่า มาดูดิ
อันนี้เราก็ไปกรุงเทพแล้วก็ไม่ได้นะครับ
รถรถล้อ
พอดีมาได้อีกดีลหนึ่งนะครับ
อืม
มีดีลหนึ่งดีลด่วนนะครับ
เออสวยเลย
กำลังนั่งกินหมูกระทะอยู่พอดีเลย
กันขโมยได้เลย
ดีลนี้เข้ามานะครับ นี่เป็นครอบน็อตนะครับนี่
แล้วหัวแกหัวแกอยู่หลังไหนครับตรงนี้เอาไก่ไปเลย
เฮ้ยไม่ใช่น็อตนะครับน็อตล้อนะครับน็อตล้อ
น็อตล้อ
มีหลายสีมากนะครับ มีสีเงิน สีไทเทเนียม สีฟ้าสีดำ สีแดงนะครับ
อืม ไปท่ออยู่ไหนครับ
สีเยอะมากนะครับ
ไปรื้อให้หน่อยบีมรื้อให้พี่หน่อย
นี่กำลังแกะดูอีกหลังหนึ่งนี่นี่นี่ หืมเป็นแบบหัวเปิดด้วยนะครับสี่
เออหัวเกียร์สวย
สิบสองตัวนะครับ ปลอกมือนะครับ
อืม
น็อตล้อน็อตล้อ
ลอง
นี่เดี๋ยวเราดูที่ว่าจะจบไม่จบนะครับ
นี่ครับมาดูเลยเพิ่งผมกลับจากกรุงเทพไงแล้วก็มาดู
เฮ้ย อะไรมาเนี่ย หัวเกียร์
นี่ครับแล้วก็
นะครับ โอ้โห หลังหัวเกียร์ก็มีนะครับ
ไม่รู้เดี๋ยวลองแกะดู
หัวเกียร์ก็มี
นี่หลังล่างเปล่า
นะครับ
ไม่น่าใช่ว่ะ
เดี๋ยวกำลังรื้อนะครับรื้อดูดิว่าเขาบอกว่ามีปลายท่อนะครับ
ลองดูดิ การเขียนยาง
นี่นะครับ นี่นี่นี่อีกอันนึง อะไรวะ เสาอากาศ เสาอากาศ เสาอากาศไทเทนะครับ ลงในตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เลิกไม่ได้ขายนานเลยครับเนี่ย
นี่อะไรอีกเนี่ยข้างล่างมีอะไรวะ
สวย อันนี้ไปท่อรถเก่งไหมเนี่ย
ลองดูก่อน เยอะมาก นี่ครับปากกาเขียนยางนะครับปากกาเขียนยางแล้วก็มี
อืม โอเค เดี๋ยวหยิบหยิบผ้าคลุมปอกหน่อยดิเอ๊ะ
นี่ก็หัวเกียร์อีกแบบนะครับ หัวเกียร์มีประมาณสามแบบนะครับ
อืมผ้าคลุมรถ
มีแบบสั้นเก้ามิลนะครับ
ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
แบบยาวนะครับ สิบสามมิลนะครับ
อันเหมาด่วนนะครับ
นี่ แล้วก็อันนี้ด้วยที่หาอยู่นะครับ ปลายท่อนะครับ ปลายท่อรถเก๋งรถยนต์นะครับ นี่
นี่มันมืดเลย
ปลายท่อรถเก๋งสามารถใส่กับท่อเดิมได้นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ
โอ้ ลงของนะครับกลางคืนเลยนี่ไฟกำลังขนของ
ตัวนี้งานสวยมากนะครับไดไทเทมาอย่างสวยเลย นี่อะไรเนี่ย
นี่ครับนี่ขาบีม
ผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถก็มีนะครับ
ลองยก โอ้โหมาโอ้โหจบอย่างรวดเร็วนะครับ
ได้งานแล้วครับ มาทำงาน เดี๋ยวไอ้ปูผู้จัดการว่านะครับ
ตอนนี้เราก็ ปิดดีลเรียบร้อยแล้วนะครับตกลงกันไปที่เขาเปิดมาสามหมื่นห้านะครับ
เกือบไม่ได้งานนะครับ ใช่มีเวลาทำไม่ไหวเลยต้นทุนมันสูงขึ้น
จบกันไป เท่าไหร่วะเนี่ยจำไม่ได้นะครับสองหมื่นกว่าบาทนะครับ ประมาณสองหมื่น
ของสดอะ
สองหมื่นเก้านะครับ
ทุกวัน
นี่ก็จบไปเรียบร้อยนะครับ
ของสดทุกวันไม่ไหวไง
ก็ขนของกันเลยนะครับ
แล้วมันถ้ามันไม่มีคนมากินแล้วคนน้อยผมพูดตรงอะคนน้อย
วันนี้เราเอารถมา คันไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับก็ลองขนกันเลย นะครับ
นี่ก็
ต้องทยอยขนกันครับ
เรียบร้อยนะครับ จบดิว ดิวแบบรอบดึกฉุกเฉินนะครับ แบบดิวด่วนนะครับ นี่จบแล้วนี่ของก็ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับโอ้โหเอาลังมาด้วยนะครับ ลังมาต้องมาใส่ของนะครับ เต็มรถเหมือนกันนะครับ นี่จบให้ด่วนๆนะครับ เวลาทักมานะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ พอดีไปดูของเหมาชัยนาทแล้วก็ เอ้ยไปดูของเหมาที่กรุงเทพแล้วก็ไม่จบนะครับ แล้วมาจบที่ตาคีนะครับ ใกล้ๆบ้านหน่อยนะครับ ยังโชคดีนึกว่าจะกลับบ้านมือเปล่าซะแล้วนะครับพอยังได้ของก็โอเคหน่อยนะครับ ไป โอเคเดี๋ยวเดินทางต่อทำนี่แวะแป๊บหนึ่งแวะปั๊มครับห้องน้ำไปต่อดีกว่า